สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการอ่านดูทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมซึ่งอาจจะตรงสำหรับคุณหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะ และนี่ก็เป็นการอ่านดวงสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับผมไม่ใช่ของคนที่มีความรักที่มันดีสมบูรณ์แบบ หรือว่ามีคู่รักที่ดีอยู่แล้วครับผมผมคิดว่าผมไม่ต้องมาดูดวงให้กับคนที่ว่าความรักดีอยู่แล้วนะผมคิดว่าผมมาดูให้เนี่ยผมอยากจะช่วยเหลือคนที่เขามีปัญหาในเรื่องของความรักมากกว่า เพื่อที่ให้หาข้อแนะนำให้กับเขาครับผมแล้วก็หาข้อดีข้อเสีย เพื่อให้เขาพัฒนาปรับปรุงเรื่องของความรักของเขานะผมไม่ได้มีเจตนาร้ายมุ่งร้ายในเรื่องของการดูดวง ให้คุณกับคนรักของคุณมีปัญหากันหรือว่าเลิกกันนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยดูดวงกับผมแล้วมันจิตตกมันไม่โอเคอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้คุณเปลี่ยนช่องนะผมไปดูช่องอื่นได้นะผมไม่ได้บังคับให้คุณมาดูนะครับผม ผมก็มาทำช่องแบบนี้ผมก็คิดว่าสำหรับคนที่มีปัญหามากกว่านะเพราะคิดว่าคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับผมคนที่มีปัญหามันส่วนน้อยอะให้ผมตามใจคุณคนเดียวแล้วผมเททุกคนออกไปหมดเลยเป็นล้านๆคนออกไปเนี่ย มันไม่ได้อะไรนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ดีกว่าครับผมว่าความรักของเขาในเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมจะเป็นเช่นไรนะครับ ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่กดติดตามผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกับผมมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆ แล้วก็ สำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะ ก็มาเริ่มดูที่ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ The Justice นะ เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะผมตัวแทนของชาวราศีกุมภ์เลยนะไพ่ใบนี้ไพ่ The Justice เหมือนกับว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยเดินไปข้างหน้าแต่ว่าคุณยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ครับผมคุณเหมือนกับว่าคุณเลือกอะไรไม่ได้เลยในชีวิตความรักของคุณต่อไปว่าคุณจะทำไงต่อไปดี เหมือนกับคุณยังชั่งน้ำหนักความเจ็บปวดความเสียใจของชีวิตความรักของคุณอยู่ว่าเฮ้ยคุณจะไปต่อข้างหน้ากับเขาดีไหมนะคุณจะไปตามเขากลับมาดีหรือเปล่าหรือว่าคุณจะอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่เดินไปข้างหน้าปิดตาตัวเองเลือกที่จะปิดตาไม่สนใจอะไรดี ทำเหมือนกับว่าเราไม่กับเขาเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันเลยเขาไม่เคยทำให้คุณเจ็บเขาไม่เคยทำให้คุณเสียใจคุณทำเป็นเหมือนกับว่าคุณไม่รับรู้เรื่องราวปัญหาในเรื่องของความรักเกี่ยวกับเขาเลย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้และคุณก็ยังผูกพันกับเขาอยู่นะเพราะเป็นภาพของปิดตานะครับผู้หญิงที่ถูกปิดตาถูกปิดถูกพันธนาการถูกมัดเชือกถูกมัดมือไว้นะครับแล้วก็ถือตาชั่งไว้อยู่เหมือนกับว่าคุณกำลังชั่งน้ำหนักหัวใจอยู่ตัดสินใจอยู่ว่า คุณกับคนรักของคุณเนี่ยชาวราศีกุมภ์จะทำไงดีกับเรื่องของความรักปัญหาความรักที่เกิดขึ้นตอนนี้เราจะแกล้งทำเป็นปิดตาไม่สนใจอะไรดีไหมนะยังเป็นเหมือนเดิมกับเขาดีไหมนะแบบนั้นเลย พอไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ The Hanged Man นะครับไพ่ The Hanged Man ใบนี้ก็เหมือนกับว่าชาวราศีกุมภ์หลายท่านเหมือนกับว่าถูกพันธนาการรอคอยภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาถูกสั่งให้ห้อยหัวแล้วก็รอคอยแบบนี้เลยนะครับผมถูกสั่งให้ห้อยหัวถูกสั่งให้ยืนรอคอยแบบนี้เลยแล้วก็ถูกพันธนาการด้วยโซ่นะครับเหมือนกับเขาไปไหนไม่ได้เลย ก็เหมือนกับชาวราศีกุมภ์ครับเห็นไหมครับชาวราศีกุมภ์เหมือนตอนนี้คุณเลือกอะไรไม่ได้เลยนะเลือกจะให้เขาคนนั้นของคุณไม่ไปจากคุณก็ไม่ได้ เพราะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคุณถูกเขาปฏิเสธถูกเขาแบบว่า ตอนนี้เหมือนเพิ่งคุยกับเขาเขานะอย่าเพิ่งมายุ่งกับเขามากนะอย่าเพิ่งรบกวนเขานะ เหมือนกับเราเนี่ยเห็นไหมครับเราอยากจะเข้าไปหาเขานะไปขอความรักจากเขาเนี่ยแต่ไพ่ของผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าเขายังลังเลอยู่นะครับเหมือนกับไม่อยากจะลุกขึ้นไปแล้วก็ไปเต้นกับผู้ชายคนนี้เลย ซึ่งผู้ชายคนนี้เข้ามาด้วยความคาดหวังเข้ามาด้วยความรักด้วยความมาด้วยความจริงใจแต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าเขาเองใส่หน้ากากเข้ามาหาเห็นไหมครับใส่หน้ากากเข้ามาหาผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนกับไม่ยอมเปิดตาเปิดใจให้กับผู้ชายคนนี้เลยก็เหมือนกับชาวราศีกุมภ์ตอนนี้นะครับผมว่าคนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าไม่เลือกที่จะเปิดใจเข้าหาคุณเลยนะครับผมเหมือนกับว่าปิดใจไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกดีๆให้แก่กันไม่ยอมเปิดเผยความจริงใจให้แก่กันเลย ทั้งที่คุณนะครับผมชาวราศีกุมภ์คุณเป็นเหมือนกับผู้ชายคนนี้คุณเข้าไปด้วยความจริงใจเข้าไปด้วยความรู้สึกดีๆเอาความรักไปมอบให้เอารอยยิ้มไปให้เขาอะเอาสิ่งดีๆไปให้เขาเนี่ยแต่ว่าถูกเขาปฏิเสธเขาออกมานั่นเองเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนั่นเองนะคุณทำได้เหมือนกับว่าคุณรอคอยแล้วก็คิดถึงเขาอะผมคุณอยากจะเลือกให้เขาไม่ไปจากเราอะเพราะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามานะครับเป็นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับ เทเหรียญเทโยนเหรียญสิ่งที่มีค่าออกไปในชีวิตของของเขาเขาก็รู้นะว่าเนี่ยคือเงินทองอะผมแต่เขาก็เลือกที่จะโยนทิ้งลงไปในบ่อน้ำเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์เลย ก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมภ์เจอผู้ชายที่แบบว่าเป็นคนแบบนี้เข้ามาเลยนะผมหรือว่าเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจอผู้หญิงที่เป็นแบบนี้เลยเขาเลือกที่จะโยนสิ่งที่มีค่าที่คุณทำให้เขาเนี่ยโยนลงไปแม่น้ำโยนทิ้งกันง่ายๆเลยนะครับผมเหมือนกับว่า โยนเราออกไปหรือว่าทิ้งเราไปง่ายๆเลยนะเลือกที่จะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเจอสิ่งเลือกที่จะไปข้างหน้าไม่รู้จะพอสักทีหนึ่ง ขนาดเราทำให้เขาขนาดนี้เอาความสุขไปให้เขานะครับผมเอาเงินเอาทองเอาการเลี้ยงดูการดูแลใจใส่ไปให้เขาเนี่ยซื้อข้าวไปให้เขากินหรือว่าพาเขาไปเจอสิ่งที่ดีมากมายนะครับผมพยายามให้เขาหลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะแต่เห็นไหมครับเราการที่เราเอาให้เอาให้เขาเนี่ยไปใส่ในมือเขาเนี่ยเขาก็โยนมันทิ้งออกมามันก็เปรียบเหมือนกับว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ผมเลือกที่จะโยนหัวใจของคุณทิ้งลงไปในแม่น้ำเทความรักหรือว่าเทคุณออกไปเลยนั่นเองนะครับผมเขาคิดว่าคุณไม่มีได้มีค่าอะไรเลยแต่เห็นไหมครับมันมีค่านะมันเป็นเหรียญมันเป็นเงินนะครับผมเป็นสิ่งของที่มีค่านะมันเป็นทองนะมันเป็นความรักความรู้สึกดีๆที่ชาวราศีกุมภ์มอบให้ไปเลยนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่สามดาบนะครับไพ่สามดาบใบนี้มันเปรียบเหมือนกับรักสามเศร้านะครับผมผู้ชายคนนี้รักผู้หญิงคนนี้แต่ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขารักผู้ชายคนนี้มากๆเลยนะก็รู้อยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้มีอะไรเลยนะเขาไม่ได้มีชีวิตเขาไม่ได้มีลมหายใจด้วยแต่คนที่มีลมหายใจคือคุณนะผมชาวราศีกุมภ์แต่เห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะไม่แคร์ไม่สนใจคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะเหมือนกับว่าไม่เคยมีความหมายในหัวใจของเขาเลยแหละเขาเลือกที่จะหันหลังให้กับเรานะครับผมไปดูแลสิ่งที่แบบว่าไม่มีค่าอะไรในชีวิตของเขาเลยเขาเดินไปหาคนที่แบบว่าไม่ได้ดีหรือว่าคนที่ไม่ได้เหมาะสมกับเขาอะครับผมเขาไปเลือกไปหาสิ่งที่มันแย่ในชีวิตของเขาเราก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถเลือกได้ไม่ให้เขาไม่ไปจากเราอะครับผม โอเคครับก็เหมือนกับว่าชาวราศีกุมภ์ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกหรือว่าไปทำอะไรได้เลยในความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาเลือกคนอื่นนั่นเองเลือกให้เขาไม่ไปจากเราก็ไม่ได้ เพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเขาเลือกสิ่งที่แบบว่านอนเจ็บปวดนอนตายอยู่แบบเนี้ยเลือกคนที่เหมือนกับว่า เขาไม่ไม่ได้มีชีวิตจิตใจเหมือนกับเราไม่ได้มีความรู้สึกที่จริงใจกับเราเนี่ยครับผมเขามองว่าเราเนี่ยเหมือนกับว่า เป็นคนไม่ดีในความรักของเขาเลยหรือมองว่าเราเนี่ยไปทำร้ายความรู้สึกเขากับอีกคนนึงเลยนะครับผมเขามองเราแบบนี้เลยนะอยู่ในเหตุการณ์รักสามเศร้าเลยนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าคุณอ่ะเป็นตัวร้ายเป็นฝ่ายร้ายมากกว่าเป็นคนที่ถูกทิ้งมากกว่าเป็นคนที่ถูกเทแล้วก็ไม่แคร์ความรู้สึกหรือไม่สนใจคุณมากกว่าเลย ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคุณเคยมีอนาคตมีภาพความฝันร่วมกันนะครับผมเพราะเห็นไหมครับเป็นภาพหนึ่งไม้เท้าเห็นไหมครับเป็นภาพของไม้เท้าแล้วก็มีรูปกรอบรูปมากมายเลยนะแทนสถานที่ต่างๆที่คุณเคยไปท่องเที่ยวกับเขานะยังคงมีรูประหว่างคุณกับเขาอยู่นะผมในสถานที่ต่างๆคุณยังคงเก็บรูปใบเดิมๆยังคงจำเรื่องราวเก่าๆในความทรงจำของคุณนะ กับเขาได้อยู่เสมอเลยคุณยังเป็นแบบนั้นอยู่นะผมชาวราศีกุมหลายท่านนะคุณยังคิดถึงเรื่องช่วงเวลาเก่าๆแบบนั้นที่ผ่านมากับเขาอยู่และคุณเองก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเขายังคิดถึงมันหรือเปล่าสิ่งที่เราเคยมีกันและกันรูปภาพของเราที่เราเคยอยู่เคียงข้างกันเนี่ยคุณยังเก็บรูปใบเดิมๆอยู่หรือเปล่าชาวราศีกุมคิดแบบนี้เลยนะผมกับคนรักของคุณนะคุณยังสงสัยว่าเนี่ยยังจำได้หรือเปล่ายังรักกันอยู่เหมือนเดิมหรืออยู่หรือเปล่าแบบนั้นเลยนะเพราะเห็นไหมครับคุณยังมั่นคงอยู่นะคุณยังอยู่กับสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วคุณก็ปักหลักรอแบบนี้เลยหนึ่งไม้เท้าคือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามั่นคงจริงจังและเหมือนกับว่าความทรงจำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับชาวราศีกุมเลยภาพความทรงจำแล้วก็รูปภาพที่เคยไปเที่ยวกันแล้วก็รูปคู่ที่มีกันและกันเนี่ยมันยังอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองนะ หลายๆท่านอาจจะถูกบล็อกหรือว่าลบรูปไปเพราะเป็นไพ่สี่ถ้วยนะผมแต่ว่าผมบอกแล้วไง ว่าถ้าต่อให้เราลบรูปไปก็ยังไงก็ตามนะผมหรือว่าบล็อกกลับไปก็ตามนะแต่ถ้าเกิดมันยังอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะลบออกไปจากใจได้นั่นนะครับผม ไพ่ใบต่อมานะผมไพ่สองถ้วยนะผมมองว่าเขาเองก็เข้ามาถามคุณนะเข้ามาถามคุณด้วยความรู้สึกสงสัยนะครับผมว่าคุณจะอยู่คนเดียวได้ไหมคุณยังไหวหรือเปล่าคุณรู้สึกยังไงบ้างเพราะเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะเขามองผู้หญิงคนนี้อยู่ห่างๆเขาสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้รู้สึกไงรู้สึกยังไงอยู่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า ชาวราศีกุมก็เลยเหมือนกับเป็นภาพของผู้หญิงคนนี้เหมือนกับว่าเห็นไหมครับเราพยายามแบบว่ายืนได้พยายามแบบอยู่คนเดียวให้ได้ครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกอะไรได้เลยแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเขามาพูดกับหรือมาถามเราเนี่ยว่าเรารู้สึกโอเคหรือเปล่าไหวไหมรู้สึกเสียใจหรือเปล่าอ่ะความจริงเขาไม่น่ามาถามเราหรอกผมเพราะถามไปมันก็ไม่ได้อะไรนะเขาจะถามให้เรารู้สึกเจ็บปวดเสียใจทำไมในเมื่อเขาเลือกทางของเขาแล้วเขาเลือกที่จะมีคนอื่นแล้วก็เลือกไปหาคนอื่นแล้วอ่ะเขาจะมาถามชาวราศีกุมทำไมว่า คุณรู้สึกยังไงคุณเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าชาวราศีกุมเหมือนกับว่าบอกเขาไปแล้วนะครับผมว่าคุณนะโอเคฉันสบายดีนะฉันไม่เป็นไรหรอกฉันอยู่คนเดียวได้เพราะเป็นไพ่ของไพ่เดอะเอ็มเพรสเข้ามาฉันอยู่คนเดียวได้นะฉันยังโอเคฉันสบายดีแต่เห็นดูสีหน้าแล้วก็แววตาเขาสิครับแววตาเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มองขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ยิ้มเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าชาวราศีกุมตอนนี้เหมือนกับว่าของคุณนะตอบเขาไปแค่ผ่านๆนะครับผมว่าคุณสบายดีคุณโอเคคุณไม่เป็นไร แต่ว่าหน้าตาความรู้สึกของคุณนะหัวใจของคุณเนี่ยมันแทบจะพังมันร้องไห้เสียใจทุกวันเลยคิดถึงเขานะครับ แล้วเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะเดินก้าวไปด้วยความสุขได้ไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกดีๆได้มีความสุขได้เลยเพราะคุณค่อนข้างที่จะรักเขาจริงนะผมรักเขามากๆเลยยังรอคอยแล้วก็คิดถึงเขาอยู่เสมอเลยนะครับผมถ้าไพ่ The Empress เข้ามาเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะแต่งตัวดีมากเลยแหละผมมองว่าชาวราศีกุมส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีนะ เอาง่ายเลยเหมือนกับว่าเป็นแม่ของลูกได้เลยแหละเพราะเป็นคนที่แบบว่าอบอ้อมอารีมีจิตใจที่เมตตากรุณานะครับผมชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างนี้อยู่แล้วโดยพื้นพื้นฐานของดวงนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลใจใส่คนเยอะแต่ว่าปัญหาของชาวราศีกุมภ์ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ชมอย่างเดียวนะปัญหาของคุณก็คือการที่แบบว่าคุณค่อนข้างจะดราม่าค่อนข้างที่จะดราม่าอารมณ์ค่อนข้างจะมีความคิดในเยอะในหัวเหมือนกับว่าบางทีค่อนข้างจะคิดถึงปัญหาต่างๆไปแล้วอะเราคิดเองเออเองอะไรเงี้ยคิดถึงปัญหาต่างๆบางทีมันก็ไม่ได้เกิดเป็นเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะดราม่าแหละแต่ถามว่าดราม่าในที่นี้เป็นเพราะอะไรผมบอกเลยว่าชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างจะรู้สึกต่อหัวใจเยอะเป็นคนซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองแล้วหัวใจของคุณเนี่ยมาส่งต่อกับต่ออารมณ์ของคุณเลยถ้าเกิดหัวใจของคุณรู้สึกไงเนี่ยคุณจะแสดงมันออกมาทันทีเลยครับผมก็เลยเหมือนกับว่าเรายิ่งเสียใจยิ่งดราม่าเท่าไหร่เนี่ย สิ่งนั้นนะมันก็ออกมาจากใจของชาวราศีกุมนะครับผมมันไม่ใช่ว่าแกล้งทำนะเหมือนกับว่าเราเป็นคนตรงๆจากความรู้สึกแหละแสดงความรู้สึกออกมาจากหัวใจเลย ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณนะครับผม ไม่สามารถทำให้เขาเลือกคุณได้เลยนะเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนนึงนะเขากำลังเลือกที่จะให้ดอกไม้ให้ผู้หญิงคนใดสักคนหนึ่งแต่เห็นไหมครับเป็นผู้หญิงคนนึงนะเขาต้องการดอกไม้มากๆเลยเขานั่งอยู่ข้างหน้านะครับผมแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้มองผู้หญิงคนนี้นะยังมองไปผู้หญิงผู้ผู้หญิงที่แบบว่าเต้นแรงเต้นกาแล้วก็ถือไม้เท้านะครับผมมองไปถึงผู้หญิงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้มีค่าเหมือนกับเราเรานั่งรอเขาแบบสวยๆไม่เต้นแรงไม่เต้นกาไม่ได้แสดงออกมาไม่ได้เปิดกระโปรงแบบเนี้ยแต่ว่าเห็นไหมครับผู้ชายเขาให้ความสนใจกับผู้หญิงที่แบบว่า มี option เยอะหรือว่า แสดงความน่าสนใจร้อนแรงอะไรเงี้ยมากกว่ามากกว่าผู้หญิงที่นั่งเฉยๆเรียบร้อยหรือว่าเงียบหรือว่าไม่พูดอะไรหรือว่าแสดงความจริงใจออกมานะครับผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ค่อยสนใจผู้หญิงคนนี้นะเขาจะสนใจผู้หญิงที่แบบว่า มี option เยอะร้อนแรงอะไรเงี้ยตื่นเต้นท้าทายมากกว่าก็เลยคิดว่าความคนรักของชาวราศีกุมเป็นแบบนี้เลยนะเขาให้ความสนใจไปที่ผู้หญิงสามคนผู้หญิงคนอื่นมากกว่าคนที่จะเลือกคุณนะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะ ให้เขาไม่ไปหรือว่าไม่ให้เขาเลือกใครไม่ได้เลยนั่นเองนะ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Fool เข้ามานะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้คนรักของชาวราศีกุมเป็นแบบนี้เลยเขาเลือกที่จะไปข้างหน้านะผมแล้วก็ชาวราศีกุมตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะก้าวเดินต่อไปมันก็เหมือนกับว่ามันก้าวมันล่องลอยไปในอากาศเลยนะคุณไม่รู้มากว่าคุณจะต้องไปหยุดที่ตรงไหนเหมือนกับว่าคุณตอนนี้เคว้งคว้างอยู่ในอากาศเลยแหละคุณไม่สามารถที่จะหาทางลงในเรื่องของความรักได้เพราะเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขายิ้มอะครับเขาหัวเราะทั้งที่เขาจะตกเหวอยู่แล้วนะแต่เขาก็เลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะครับผม ผมก็เลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกุมคุณก็รู้นะผมว่าคนรักของคุณไปหาคนอื่นเนี่ยไปมีคนอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกไปเจอคนที่ไม่ดีสำหรับเขาด้วยในชีวิตของเขาอะแต่เมื่อเขาเลือกแล้วอะเขาเลือกที่จะไปตกเหวแล้วอะเราก็ทำได้แค่แบบว่าปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปเจอเหวเถอะแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยคนที่รักเขาจริงเนี่ยก็คือชาวราศีกุมคนที่แสดงความจริงใจไม่ได้แบบไม่ต้องมาเต้นแรงเต้นกาไม่ต้องมาแสดงความน่าสนใจอะไรเงี้ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเราเราเป็นคนตรงไปตรงมาต่อความรักเรารู้สึกรักเขาเนี่ยเราก็รักเขาจริงๆโอเคครับเราไม่ได้มานั่งแกล้งแสดงออกด้วยการแบบว่าเอ้ยมาเต้นแรงเต้นกามาทำอะไรให้มันโดดเด่นหรือว่ามาเรียกร้องความสนใจนะผมแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเรานิ่งๆเฉยๆแต่ว่าเรารักเขาจริงเนี่ยแสดงออกด้วยการกระทำเนี่ยแต่ว่าเขาเห็นไหมครับเขาเลือกที่จะไปตกเหวนะเดินไปข้างหน้าก็รู้อยู่เป็นเหวเนี่ยก้าวต่อไปแบบก้าวต่อไปเนี่ยมีเจ็บตัวแน่นอนแต่เขาจะไปเราก็เลยทำได้แค่เหมือนกับว่าปล่อยเขาไปเถอะครับผมเราไปเลือกไปบังคับใจเขาไม่ได้หรือว่าไปเลือกแทนเขาไม่ได้นะเพราะนี่คือสิ่งที่เขาเลือกแต่นั่นเอง มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมดีกว่าว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะครับ ไพ่ Queen of Swords นะครับเขามองว่าคุณเนี่ยการพูดของคุณเนี่ยชาวราศีกุมภ์คุณเป็นไพ่ Queen of Swords นะเขามองว่าคุณเนี่ยพูดจาไม่ดีกับเขาอ่ะคุณพูดจาไม่โอเคกับเขาคุณไล่เขาไปหรือว่าคุณบอกเลิกเขาหรือว่าคุณทำตัวที่มันไม่ถูกต้องครับผมไม่ว่าคุณจะพูดหรือว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะเหมือนกับว่าทำอะไรไปตอนนี้มันเหมือนกับมีปัญหากันตลอดเขามองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ใช่เขามองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นปัญหากับเขาเลยนะเขากลายเป็นว่าเขาหาว่าคุณเนี่ยพูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดีกับเขาเลยเขาคิดแบบนี้เลยเขาคิดว่าคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาด้วย เขาคิดแบบนี้เลยเพราะเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบนะครับผมเขาคิดว่าคุณเนี่ยจะไปทำร้ายเขานะเขาคิดว่าคุณเนี่ยจะไป ไปว่าเขาหรือว่าไปบอกเลิกเขาหรือไปทำร้ายความรู้สึกทำให้เขาเสียใจเลยนะครับผมทั้งที่คุณถือดาบแต่ว่าคุณไม่ได้คิดจะทำร้ายใครนะคุณแค่ถือดาบไว้เพื่อป้องกันตัวเองแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าการที่เรารักตัวเองเราอยากจะป้องกันตัวเองอยากจะมีสิทธิ์อยากจะยืนได้ในที่ของเราอยากจะมีจุดยืนหรือว่าที่ที่ให้เราหายใจที่ที่เรายืนเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เรารักเนี่ยกลับคิดว่าเราจะไปทำร้ายเขาซะอย่างนั้นเลยนะครับผม ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่หกเหรียญนะครับผมเขาเองก็เหมือนกับว่ามาพูดคุยกับคุณบ้างนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามาแล้วมันมาไม่เต็มที่อ่ะผมไม่ได้เทความรักไม่ได้เทหาคุณทั้งใจอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาเอาความรู้สึกเนี้ยโยนมันทิ้งไปแล้วก็เหมือนกับไปให้คนอื่นนะครับผมเอาสิ่งที่ที่มันเคยมีความรู้สึกดีให้แก่กันเนี่ยเขาเอามันเนี่ยครับผมเปลี่ยนจากการให้ให้คุณเนี่ยผมชาวราศีกุมภ์ไปให้คนอื่นแทนก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะไปเลือกไปหาคนอื่นเลือกที่จะไปให้คนอื่นมากกว่าเรื่องของความรักความรู้สึกดีๆ จากที่เคยให้เราคนเดียวตอนนี้เหมือนกับว่าแบ่งไปให้คนอื่นด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับผมเขาก็รู้นะครับผมว่านี่คือสิ่งที่มั่นคงต่อกันนะหลายท่านอาจจะมีการแบบว่ารักกันมานานหรือว่าคบกันแต่งงานแล้วหรือว่าจะมีการมั่นกันหรือว่า ตกลงปรงใจที่วาดความฝันด้วยกันหรือว่ามีสิ่งที่มันมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกเขาเองก็ยังคงเก็บรูปแล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันแหละยังมีภาพความทรงจำอยู่เหมือนกันนะครับผมต่อให้เขาไม่เก็บหรือว่าเขาบล็อกคุณไปอ่ะ ผมบอกเลยว่าเขาเองอะผมก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณนะผมชาวราศีกุมภ์คุณยังอยู่ในหัวใจของเขาเหมือนที่เขาอยู่ในหัวใจของคุณเช่นกัน และเขาก็รู้ได้ว่าคุณค่อนข้างจะจริงจังมั่นคงกับเขานะครับผมแต่เห็นไหมครับคุณไม่สามารถที่จะไปเปิดปลดล็อกเปิดหัวใจเขาได้เลยเพราะเขายังเหมือนกับว่ามีกุญแจอยู่ที่หัวใจของเขานะเขายังคงปิดใจอยู่ไม่ยอมเปิดเจอเปิดใจหรือว่าจริงใจให้กับเราสักทีหนึ่งก็เลยคิดว่าตอนนี้เหมือนกับเขาเลือกที่จะปิดใจแล้วก็ปิดตาปิดใจไม่ยอมพูดคุยกับเราหรือไม่ยอม แสดงความที่แบบว่ามั่นคงกับเราออกมาเลยนั่นเองนะครับ พอไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ The Strength นะครับเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนจากคนคนหนึ่งนะเป็นกลายเป็นแบบว่าสัตว์ร้ายเลยที่ดุมากๆเลยเพราะเห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงกับสิงโตที่อยู่เคียงข้างกันนะ ซึ่งเหมือนกับว่าต่อที่เป็นคนที่อ่อนโยนมีความน่ารักน่าเอ็นดูเป็นคนที่ใส่ซื่อแบบว่าบริสุทธิ์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนกับเขาเป็นสัตว์ป่าไปเลยอ่ะเขาดุร้ายแล้วก็เหมือนกับว่าทำร้ายเราเลยนะครับผมเขาจ้องแต่แบบว่าจะโมโหใส่เราอย่างเดียวก็ทำร้ายเราอย่างเดียวเลยเย็นชากับเราแล้วก็เฉยชากับเรามากๆเลยนะครับผมแค่มองแววตาเขาก็รู้แล้วครับผมว่าเขาเปลี่ยนไปนะจากที่คนที่เคยมีแววตาที่อ่อนโยนรักเราแล้วก็เหมือนดูแลเอาใจเอาใจใส่เราเนี่ยเคยมีความรู้สึกดีๆให้ต่อให้แก่กันเหมือนไพ่สองถ้วยเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นไพ่ ที่แบบว่าเขาเป็นตาของสัตว์ร้ายไปแล้วอะตาของสิงโตตาของพวกแบบว่าจ้องจะทำร้ายแล้วก็ดุร้ายขึ้นนะครับผมกับเราเลยนะ มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกุมภ์ดีกว่าว่าแนะนำว่าอะไรนะครับผมไพ่ Oracle แนะนำว่าตอนนี้เหมือนกับว่าให้คุณนะครับผมชาวราศีกุมภ์คุณต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปในความรักความสัมพันธ์ก็ตามเหมือนกับว่ามันส่งผลส่งผลกระทบให้เขาอะยิ่งไกลออกไปจากคุณมากขึ้นเรื่อยๆเขาเหมือนกับมีอะไรปิดบังคุณอยู่นะครับผมและคุณเหมือนกับว่าต้องคอยค้นหาเขาแบบเงียบๆแหละต้องคอยดูเขาแบบเงียบๆนะถ้าเกิดมีอะไรที่แบบว่าสงสัยค้างคาใจเนี่ยก็ให้เราสามารถหาคำตอบด้วยตัวของเราเองนะครับผมพยายามหาคำตอบมันให้ได้นะ เพราะว่าคุณเนี่ยน่าจะมีคำถามมากมายอยู่ในหัวใจของคุณเลยว่าเขาคนนั้นของคุณทำไมถึงหายไปเขาคนนั้นของคุณทำไมถึงเงียบไปเขาคนนั้นของคุณทำไมถึงไม่ค่อยคุยไม่ค่อยว่างผมบอกเลยว่าอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับสงสัยในหัวใจของคุณแหละ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะผมที่เข้ามาดูคลิปของผมนะแล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยจริงๆนะครับ และผมก็พูดไปต้นคลิปผมก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะเพราะว่าที่พูดไปก็เพราะว่าผมเจอคอมเมนต์บางอันนะผมส่วนน้อยมากๆเลยนานๆจะเจอคอมเมนต์เดียวนะครับผมซึ่งเขามาดูแล้วมาบอกว่าดูผมหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยผมเพิ่งทำทำ ช่องนี้ได้ห้าเดือนเองนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้เปิดช่องมานานแล้วเขาก็ไม่ได้กดติดตามผมนะครับแต่ผมก็งงว่าเขามาติดตามผมตอนไหนติดตามผมมาหลายเดือนแล้วซึ่งผมไม่เคยเห็นคอมเมนต์เขาเลยเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์ในเดือนมีนาคมเนี่ยแหละซึ่งเป็น อี พี หลังด้วยก็เลยคิดว่าบางทีอะผมผมไม่ควรจะใส่ใจกับคนพวกนี้ผมก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับผมว่าผมไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมแล้วก็ใจช่วยชาวราศีกุมภ์นะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย